สวัสดีครับคุณฟอนเป็นไงวันนี้มา Pro InterEd ครับ
ครับ ก็สนุกดีครับวันนี้ครับ ได้คุยอะไรกันมากมายเลยครับ ก็วันนี้เป็นครั้งแรกครับที่มา Pro InterEd ครับ ก็รู้สึกสถานที่สวยงามมากครับ แล้วก็คือเนี่ยมีเป็นเอกสารตำราที่เกี่ยวกับการแนะนำสถาบันไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยเยอะมากครับ
ครับในส่วนของ Dek-d.com มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเรียนต่อต่างประเทศบ้างครับ
สำหรับเด็กดีนะครับ เรามีคอลัมน์ Study Abroad ครับ ก็จะเป็นคอลัมน์ที่แนะนำการเรียนต่อต่างประเทศโดยตรงเลยนะครับ ในคอลัมน์นี้เราจะมีน้องๆที่เป็นระดับทั้งระดับมัธยมตอนปลายนะครับ แล้วก็ระดับอุดมศึกษานะครับ ที่เข้ามาใช้บริการคอลัมน์ของเรานะครับครับ ก็เร็วๆนี้ครับ เราก็จะมีความร่วมมืออะไรบางอย่างครับ ที่น่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆครับ กับทางสถาบัน Pro InterEd ด้วยครับ ก็คอยติดตามชมกันครับ
ครับมีเด็กๆจากเด็กดีเนี่ยมีไปเมืองนอกกันเยอะหรือเปล่ามี track เคยมี track ไหม
โอ้ ไม่ถึงขนาดแท็กเป็นทางการครับ แต่ว่าคือมีเยอะแน่นอนครับ คือไม่น่าเชื่อว่าเด็กในยุคปัจจุบันนี้ครับ จะมีความต้องการที่อยากจะไปเรียนต่อในต่างประเทศเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นคอร์สซัมเมอร์เอง หรือว่าในระดับปริญญาตรีเนี่ยครับ ก็เริ่มมีความสนใจกันมากขึ้นครับ
ครับพี่เป้สวัสดีครับพี่เป้
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ Pro InterEd
ครับ
ค่ะ
พี่เป้ดูในส่วนของเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยพี่เป้ทำอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็คอลัมน์หลักๆในเว็บนะคะของคอลัมน์เรียนต่อนอกเนี่ยก็จะมีหัวข้อวัฒนธรรมต่างประเทศค่ะอันนี้ก็จะเสนอเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมสนุกๆของแต่ละประเทศที่อ่านแล้วน้องๆจะชอบก็จะเป็นเช่นอารมณ์เหมือนศัพท์แชทฮิตๆของวัยรุ่นฝรั่งเศสอะไรประมาณนี้ค่ะหรือไม่ก็เป็นนิสัยน่ารู้ของคนสเปนประมาณนี้ค่ะน้องๆก็จะชอบอ่านกันแล้วก็จะมีคอลัมน์ประสบการณ์เด็กนอกอันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ทางบ้านที่เด็กส่งมาค่ะซึ่งส่วนมากก็จะเป็นประเทศอเมริกาพวกทุนแลกเปลี่ยนประมาณนี้เด็กจะส่งประสบการณ์มาเยอะอะค่ะแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นคอลัมน์วิธีเตรียมตัวเรียนต่อนอกค่ะอันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆในการไปเรียนต่อเมืองนอกเช่นการเตรียมตัวสอบการเตรียมตัวใช้ชีวิตประมาณนี้ค่ะ
ครับผมมีสำหรับห้องเรียนต่อต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
มีน้องๆเข้ามามากน้อยแค่ไหนและส่วนใหญ่เข้าไปดูอะไรกันบ้างครับ
ส่วนมากก็จะมาอ่านในคอลัมน์
ก็ ต่อวันนี้เข้าเท่าไหร่กันครับ
ถ้าเป็นคอลัมน์ที่ขึ้นต่อวันหนึ่งอะค่ะก็ทั่วไปเนี่ยก็จะประมาณ5,000แต่ว่าถ้าเนื้อหาไหนที่โดนใจจริงๆบางวันนี้ก็จะเป็นหมื่นเลยก็มีค่ะ
อืมครับผมขอบคุณมากครับ